สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ กับทีเด็ดมวยเดือดครับ วันนี้ผมจะมาวิเคราะห์วิจารณ์ครับศึกมวยไทย 7 สี วันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเก้า กันยายนนี้ ดูคู่แรกกันเลยครับ ฟ้ามงคลครับสโชคมีชัย พบกับเพชรเดชฤทธิ์ลูกเจ้าพ่อกุมภกัน มาดูทางด้านเจ้าฟ้ามงคลก่อนแล้วกันครับ เป็นมวยเข่าครับ เข่าแหลมเปิดเกม เดินแรกเดินเดือด วงในเข้าดีๆ มาดูทางด้านของเพชรเดชฤทธิ์บ้างครับ เป็นมวยซ้ายครับ มวยบู๊ สูงยาวเข่าดี แหลมเปิดเกม สาดแข้งแรงๆ เข่าในล็อกลัดตีเหนียวๆ ที่เด็ดเลยครับ ชวนทะเลาะได้ตลอดเวลา <laughs> ปลายแข็งแกร่งครับกับเด็กคนนี้ คู่นี้นะครับผมชอบไปที่เพชรเดชฤทธิ์ครับ ลูกเจ้าพ่อกุมภกันครับ น่าจะชนะฟ้ามงคลโชคมีชัยได้ครับ ผมชอบผมเลือกไปเลยครับ เพชรเดชฤทธิ์ลูกเจ้าพ่อกุมภกัน มาครับมาคู่ต่อมาครับ สิงห์ฉลามครับสพงษ์อมรพบกับยอดศิลปะ รถสวยจ่าเจตสายผิว ไปดูทางด้านสิงห์ฉลามก่อนแล้วกันครับ เป็นมวยซ้ายครับ ต่อยซ้ายแรงๆครับ เข่าในมีดี เหนียวๆแน่นๆ เปิดเกม ศอกบู๊ดูเดือด ปลายแข็งแกร่งมากครับสำหรับสิงห์ฉลามครับ แต่ที่เด็ดเขานี่เข่าวงในนี่ทำได้ดีครับ ไปดูทางด้านของยอดศิลปะบ้างครับ เป็นมวยขวาครับ มวยบู๊เหมือนกันครับ ฝีมือครบเครื่องเดินเปิดเกม เตะขาต่อยหมัดแรงครับ โอ้มวยขวา มวยซ้าย คู่นี้นะครับผมเลือกไปที่ ชอบไปที่สิงห์ฉลามครับ สพงษ์อมรครับ ผมดูว่าทางสิงห์ฉลามนี่มีดีครับ เข่าในเขาทำได้ดีมากครับ น่าจะเอาชนะได้ครับ คู่นี้ผมเลือกไปที่สิงห์ฉลามครับ สพงษ์อมร มาครับมาคู่ต่อมาครับ ทศกัณฐ์ ช้างนครศรีพบกับมหาหิน เพชรเกียรติเพชร ทางด้านทศกัณฐ์ครับ เป็นมวยฝีมือครบเครื่องครับ แข้งซ้ายหน้า เตะหนัก แรงบู๊ดูเดือด เดินตลอดครับ เข้าออกรวดเร็ว ทางด้านมหาหินครับ เป็นมวยมวยเข่าครับ เดินเปิดเกม เตะต่อยปั้มตีเหนียวเหนียวแน่นๆ ตีแทงยัดไส้ศอกคมได้ลุ้นเลยครับ ปลายแข็งแกร่งมากครับสำหรับทางเจ้า มหาหินนะครับ คู่นี้ครับผมชอบไปที่ทศกัณฐ์ครับ ช้างนครศรี ผมดูแล้วน่าบู๊ครับ ผมชอบมวยบู๊เตะหนัก ผมเลือกไปทางผมชอบไปทางทศกัณฐ์ครับ ช้างนครศรี คู่ต่อมาครับ คู่เอกของรายการครับ คู่สุดท้ายครับ จอร์จ พลันชัย พบกับเพชรสังวาน สสมานกาเมน มาดูทางด้านของเจ้าจอร์จกันครับ เป็นมวยเข่าครับ สูงยาวเข่าแหลมครับ เปิดเกม ต่อยหมัด ล็อกลัดตี ขวางหน้าเหลี่ยม เสียบ หูดุดัน กำลังถึงๆครับ เหลือๆครับ สำหรับกำลังแรงปลายนะครับ ของเจ้าจอร์จ มาดูทางด้านของเพชรสังวานครับ บูบูครับ เตะขาต่อยหมัดเหมือนกัน เป็นมวยขวาครับ สูงยาวเปิดเกม ล็อกลัดตีเหนียวๆ บูดุดัน หมัดต่อยแรง กล้าแลกกล้าเสียครับ ส่วนกำลังนี่กำลังสดๆเลย สำหรับเจ้าเพชรสังวานนี่สดมากครับนักมวยคนนี้ คู่นี้ครับผมชอบไปที่ เจ้าจอร์จครับ รันชัยน่าจะอาศัยรูปร่างหนาใหญ่เข้าแลกได้ครับ ผมว่าน่าจะเอาชนะได้ครับสำหรับเจ้าจอร์จ ทีเด็ดมวยเดือดก็ให้พี่ๆน้องๆครับหมัดมวยได้นำไปเป็นแนวทางกันครับ ชอบคู่ไหนติคู่ไหนคอมเมนต์พูดคุยกันได้เลยนะครับ ทางผมจะนำไปคิดวิเคราะห์ให้กับตัวเองในแมตช์ต่อๆไปครับสวัสดีครับ